สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
กินข้าวเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่โซ่ทำไมไม่กินอ่ะ พี่โซ่เขาบอกกินพี่น้องซื้อมาให้แต่ถุงหนึ่งนะก็บอกกิน กินข้าวต้ม
เดี๋ยวแม่กินเอง
อืม เดี๋ยวยายม่อนกับอันเนี้ยซื้ออันนั้นมาให้พี่น้อง
ใช่แป๊บซี่
ยายม่อนซื้อเป๊ปซี่มาให้
ขวดใหญ่เลย
ให้กินกับบอกกินนี่แกงหน่อไม้ส้มของแม่ม่อนอันนี้ พัดวุ้นเส้นพี่น้องเมื่อเช้านี่ให้กินว่าวุ้นเส้นกับบ่บ่อยากก็เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เด็กน้อยค่ะพี่น้อง กินเลยค่ะ เอาไหมพี่โซ่เดี๋ยวเดี๋ยวยายมอนแกะให้เตี๋ยวเอาเปล่า
ไม่เอาเนาะ
อ่ะไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่ว่าถามเฉย
เดี๋ยวห่อนั้นหนูขอก็ได้
เพราะนั้นหนูขอเองเพราะหนูหิวมาก
แซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้อง มามามา
ๆไม่ได้ไปทับน้ำแข็งก่อน
ท่านจะกลับไปแต่โดยดีหรือว่าจะให้ข้าสั่งให้ทหารจับตัวท่านออกไป ทหาร ขับไล่องค์ชายองค์นี้ออกไปซะ
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นแล้วพี่โซ่เอาเข้ามาพี่โซ่
พอแล้วแม่เอาไปเก็บตู้เย็นเถอะพอแล้วพอแล้วเอาไปเก็บตู้เย็นเถอะ
เอากินเอากิน
เจ้าชายได้ล้มป่วยจากการตรอมใจจากการปฏิเสธของเจ้าหญิง ตรอมใจตรอมใจ เครียดแค้นเหลือเกิน เครียดแค้น ในความปวดแค้นในใจที่รุ่มร้อน หลังจากที่เจ้าชายได้ตายไปนั้น จึงได้กลายมาเป็นเปรตเลือด หลังจากนั้นเปรตเลือดตัวนี้ หลังจากที่เปรตเลือดตัวนี้จุติขึ้นมาใหม่ ไฟเครียดแค้นที่อยู่ในใจที่มีต่อเจ้าหญิงนั้นมีอยู่สูงมาก จึงตัดสินใจบุกปราสาทแล้วก็ฆ่าทหาร แล้วก็กินเจ้าหญิง หลังจากนั้นเปรตตัวนี้จึงได้ตัดสินใจอาศัยอยู่ในปราสาทตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ปราสาทมันเปิดไงก็เลยพาชายเกิลมาเที่ยว ว่าแต่ทางดีๆทำไมฉันถึงไม่ขับมา
เออนั่นสิตรงเนี้ยก็มีสะพานดีดีเธอขับทางอะไรของเธอเนี่ย
ใช่ ใช่ แต่ว่าขับไปขับมานี่มันแสบก้นแสบก้นนะชายเกิลเธอแส
ฉันหรือเปล่า
ไม่แสบตูดเธอนี่ลงพื้นตลอดเลยนะลากพื้นมาแล้วเนี่ยไฟลุกเนี่ย
โอ้ยไฟลุกก้นฉันเลยเหรอ เพราะว่าทำไมแสบ
แม่หนูไม่อิ่มขอห่อนะ
อืมเอากิน
ได้ปะเนี่ยเราจะโดนจับปะ
นาทีอ่ะ
อยู่กับทหารไงไทเกอร์
ปราสาทใหญ่
เฮ็ดกระต้มตัก เดี๋ยวสิเฮ็ดกระต้มตักอีกพี่น้องเอ้ย
เอาไหนอ่ะกล่องเอามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ต้มตัก
ได้ยินแว่วๆแต่ได้ยินแป๊บนึงมันก็หายไปอ่ะ เธอได้ยินเสียงอะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะฉันหูดีไงสงสัยจะคิดไปเอง
คนไทยเอิ้นอันนี้หยัง ขนมหัวงอกอืม ข้าวใส่
ร้อนเนาะ
แน่เลย
โอ้ยเป็นรูปดาวด้วยอ่ะประตูเนี้ย
เปิดเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูไหมเผื่อมีอะไรน่าสนใจ
นั่นน่ะดิเปิดแล้วนะ
เฮ็ดให้เด็กน้อยกินพี่น้องเอ้ย ร้านมากก็เลยสิเฮ็ดอันให้ให้กินเกี๊ยวกับบ่กินสิเฮ็ดกระต้มตักให้
มีเทศกาลของคนอ่ะ
แต่ว่าเขามันเป็นหุ่นยนต์เฉยๆตัวเนี้ย
กินยากอันนั้นมันแบบนี้แหละกินข้าวนะร้านพวกนี้กินยาก แม่เขาให้กินนั่นกินนี่เขาบ่ค่อยกินมันสมนะไว้โพดสม กินสมนะไว้กินข้าวบ่ค่อยกินข้าว
กินน้ำหน่อยได้ไหม
กินไป
กินเร็วๆอะไร น้ำกินเร็วๆเลย
ต้มตัก พ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องตะกี้กัน ลูกหลานบ่กินข้าว ลูกหลานบ่กินข้าวแล้วก็เฮ็ดขนมข้าวต้มให้กินแบบนี้นะ
ใช่
เฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน
ไม่ลองทำมันนี้ดีไหม
กินอย่าพูดกินก่อนกินก่อนให้หมด
เดินอ่ะ เดินมาหาเราแล้วไทเกอร์ทำไงเนี่ย
อันนี้กิน
ทำไงเราติดอยู่บนนี้ลงก็ไม่ได้ประตูก็อยู่
กินก่อนเพราะ เดี๋ยวไม่มีเวลากินติดโทรศัพท์ เวลากินเราต้องให้เวลาเรากิน
ใช่
ไม่ใช่ว่ากินไปดูไปไม่ใช่หรอกกินให้เสร็จเรียบร้อยค่อยกิน ค่อยดูทีวีโทรศัพท์ ดูได้ทั้งวันแหละ อ่ะ กินได้อ่ะจบกิน อ่ะกินนี่อร่อยกว่า โชค กินไปเถอะ
อยากกินกินเยอะไหม
เพิ่นบ่กินข้าวให้ข้าวต้มตัดให้เพิ่นกิน
เห็นไหมแม่
ยับข้าวโชค โชคยับเข้าไป
เอ้ยยะทำไม
อ่ะยับเข้าไปลูก
เอียงวะ
ยับเข้าไปอิ่มละ เพราะยังไม่ได้กินอิ่มเลยกินยากร้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังกินยาก
แม่อิ่มแล้วอ่ะ
กินให้เบิดแหละ
เหลือแต่ลูกชิ้นอ่ะ
ไปล้างให้เขากิน
โอเค
ไม่กินไม่กินนี่
กินมาให้ไปกินมาให้กิน อุ้ยหนูได้เป็นฟราย
มันไฟ
กินมาถึงสี่นาที
มันไฟอะไรไม่อย่างนั้น มันไฟอะไร มันไฟอะไร
ร้อนอยู่ล่าง
มันไฟอะไรเป็นอย่างนั้น
อิ่มแล้ววะติ
ว้าว
เอาลาพี่ลาน้องซะก่อนบัดนี้
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนได้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่มอนน้องกานะคะพี่น้อง
พี่เอาหน่อยห้อง เฮ้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
เหนื่อยมากเลยแม่